วันนี้จะบอกวิธีการใช้แอปธนาคารนะคะ สแกนจ่ายค่าใช้จ่ายของเราต่างๆนะคะ อาจจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์มือถืออะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกวิธีกันนะคะ ก่อนจะไปดูวิดีโอฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ คลิปนี้จะบอกวิธีการสแกนจ่ายบิลด้วยแอปธนาคารกสิกรนะคะ เดี๋ยวเรากดเปิดแอปกสิกรนะคะ กดลงตรงคำว่า kplus ค่ะ พอเข้ามาแล้วก็จะเจอกับหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเรามองลงไปตรงข้างล่างนะคะ ข้างล่างสุดนะคะ จะมีคำว่าสแกนนะคะ เดี๋ยวกดสแกนเลยค่ะ ทีนี้เราก็ไปหยิบบิลที่เราจะจ่ายมานะคะ บิลที่มีบาร์โค้ดแบบนี้นะคะ เราวางบิลลงไปนะคะ ให้กรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ที่มีขอบอันนี้นะคะ เหลี่ยมๆเขียวๆนะคะ สแกนตรงบาร์โค้ดนะคะ พอสแกนเสร็จปุ๊บนะคะ มันจะขึ้นอย่างนี้มาให้เราเลือกนะ ว่าเป็น เอ ไอ เอส รายเดือนหรือว่า เอ ไอ เอส ที่เป็น อินเทอร์เน็ตเราจะจ่าย เอ ไอ เอส ของเราเป็นรายเดือนนะคะ แล้วก็กดที่ช่องบนนะคะ ที่เขียนว่า เอ ไอ เอส แต่ถ้าบิลนี้เป็น เอ ไอ เอส Fiber ที่เป็นอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็กดเลือกตรงคำว่า เอ ไอ เอส Fiber ด้านล่างนะคะ ทีนี้ในคลิปนี้เนี่ยเป็นบิลมือถือแบบ เอ ไอ เอส รายเดือนนะคะ เดี๋ยวเรากดที่ช่องบนเลยค่ะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ เขาจะขึ้นให้เราเลยนะว่าเมื่อกี้พอเราสแกนไปปุ๊บนะคะ เบอร์มือถือของเรานะคะ จะขึ้นมาโชว์อยู่ที่ช่องนี้เลยนะคะ แล้วเขาก็จะบอกยอดเลยนะที่ช่องข้างล่างตรงนี้นะคะ ว่าเราจะต้องจ่ายเงินจำนวนกี่บาทนะคะ เดี๋ยวเรากดตรงคำว่าต่อไปค่ะ พอกดเสร็จนะคะ เขาจะให้เรายืนยันการจ่ายบิล เขาจะบอกว่าเงินในบัญชีของเรานะคะ ตอนนี้กำลังจะถูกจ่ายเข้าไปที่ค่า เอ ไอ เอส รายเดือนจำนวนยอดเท่านี้บาทนะคะ ถ้าใช่นะคะ ก็ให้เรากดลงไปตรงคำว่ายืนยันค่ะ พอกดเสร็จแล้วนะคะ ตรงช่องบันทึกช่วยจำนะคะ เราสามารถใส่บันทึกเข้าไปได้นะคะ ว่าบิลที่เราจะจ่ายอันนี้นะคะ เราจ่ายค่าอะไรยังไงนะคะ เราก็โน้ตลงไปตรงช่องนี้ได้นะคะ จริงๆแล้วตรงช่องบันทึกช่วยจำนะคะ เราจะจดโน้ตหรือไม่จดก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยนะคะ แต่การที่เราจดลงไปนะคะ เป็นการที่เวลาเรามาดูสลิปย้อนหลัง เราจะได้จำได้นะคะ ว่าเราจ่ายค่ามือถือของเดือนอะไรเข้าไปนะคะ พอเราโน้ตเสร็จนะคะ เราก็กดที่คำว่ายืนยันเลยค่ะ นี่เรากำลังจะโอนเงินจ่ายค่ามือถือรายเดือนของเราแล้วนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ธนาคารเขาจะให้เราใส่รหัสผ่าน เดี๋ยวเราพิมพ์รหัสผ่านเข้าไปเลยนะคะ พอใส่เสร็จนะคะ สลิปการโอนเงินสำเร็จก็จะโชว์ขึ้นมาเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถจ่ายเงินค่ามือถือรายเดือนผ่านการสแกนได้แล้วนะคะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วนะคะ ฝากกดติดตามไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ